สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวดำคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวดำสิมาเชื่อมงานให้พี่น้องเบิ่งเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นข้อมือเด้อพี่น้อง เป็นกำไล แบบโซ่เนาะ ข้อแขนเด้อพี่น้องนี่บ่าวดำเชื่อมหม้องข้อต่อเด้อพี่น้องข้อที่เราเลื่อยเกาะกันเนาะเกี่ยวกันอยู่ เอาเชื่อมปากมัน ตอนนี้บ่าวดำเกี่ยวแล้วเนาะ เหลือเชื่อมอย่างเดียวเลยพี่น้อง เบิ่งกันเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวดำกำลังเชื่อมเนาะ ใส่แก๊สกับลมเก่าเลยพี่น้องเชื่อม เป็นกำไลเนาะ เชื่อมกันเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันเลย รับชมการรับชม กันเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวดำกำลังเชื่อม อันเชื่อมยากนิดหน่อยนะพี่น้องอืม มันติดกันเนาะคำว่าเชื่อมบ่ดีมันก็ติดแต่มัน ขอมันสิบ่นั่นเนาะพี่น้อง ใช้เวลานานหน่อยเด้อพี่น้อง เส้นหนึ่งเพื่อสิแล้วหึง มีเชื่อมยากจักหน่อยนะพี่น้อง ที่เราใส่น้ำข้าวสารเด้อพี่น้อง ลวดน้ำข้าวสาร มันจะได้วิ่งเนาะ บ่าวดำบ่มีคลิปลงบ่าวดำมาถ่ายงานให้พี่น้องเบิ่งเก่าเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดำเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวดำบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปคือเก่าเลยพี่น้อง บ่าวดำหยุดแต่วันอาทิตย์ ตอนนี้กำลังเชื่อมเนาะ เสียงสิดังเด้อพี่น้องเสียงหัวไฟ เสียงหัวไฟดังแฉะแฉะ ก็สิฮ้อนหนาจักหน่อยพี่น้อง พอใช้ไฟแรงเนาะ เป็นกำไลเด้อพี่น้องกำไลข้อมือ แบบโซ่เด้อพี่น้อง นี่เลยพี่น้องงานประจำของบ่าวดำเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันงานประจำเดือนงานประจำปีของบ่าวดำเลยพี่น้อง เจ้าของมันก็มาไปสองมือพี่น้อง เจ้าของไหนเชื่อม
นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
ลูกชายเฒ่าแก่พี่น้องเอ้ย
อัดอยู่ปะ
งานเพิ่นนี่แหละมาให้บ่าวดำเชื่อมให้เนาะ งานเฮ็ด กำไลข้อมือเลยพี่น้องเป็นกำไลเงินเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นโซ่ ตอนนี้บ่าวดำกำลังเชื่อมนะพี่น้องเอ้ย สิเชื่อมช้าจักหน่อยเนาะ เชื่อมควายก็บ่ได้มัน เดี๋ยวสิติดกันเนาะพี่น้อง เราเชื่อมสองพังขอหนึ่งเนาะพี่น้องพอเราเราเลื่อยแล้วเราเกาะกันเนาะพี่น้อง เป็นขอเป็นขอเป็นขอไปพี่น้อง ตอนนี้บ่าวดำกำลังลนให้มันแดงนี่พี่น้อง มันบ่แดงมันเชื่อมบ่ได้พี่น้องสารบ่วิ่ง ต้องลนให้มันแดงๆเราจึง จี้ลวดใช่เนาะจึงได้วิ่ง มันก็เลยสิบ่เห็นรอยขอต่อแล้วเนาะพี่น้องมันเราไปขัด ต้องละเอียดจักหน่อยพี่น้องงานแบบนี้ ต้องขัดดีๆจะบ่เห็นขอต่อเลยพี่น้อง เวลาไปขัดเงาขัดหยัง คำว่าเชื่อมบ่ดีมันสิเป็นรูเนาะ อืมตอนนี้ ยังอีกพี่น้องเอ้ย มันจะติดกันเนาะ มันเชื่อมยากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ดำบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเนาะ จั่งใดก็ฝากมาเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่ได้กินนะพี่น้องมาถ่ายงานนะพี่น้องเบิ่งกินแต่วันอาทิตย์แหละวันหยุดของบ่ดำ อืมเสร็จนี้ ยังบ่แล้วข้างหนึ่งเนาะพี่น้องหาก็แล้วส่วนหนึ่งยังอีกส่วนหนึ่ง ได้เนาะพี่น้องบ่ดำติดงานเนาะเฮ็ดงาน มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง จั่งใดเนาะ เอามาเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง บ่เฮ็ดงานบ่มีเงินต้องสู้สู้สู้พี่น้องเอ้ย สู้เพื่อเงิน <laughs> สิฮ้อนส่ำใดก็อดทนเอาเนาะพี่น้อง สู้ คนเราก็ต้องหาเงินดิ้นรน อืม อยู่ข้างหลังนั่นเฒ่าแก่เด้อพี่น้องเด้อ อืม เฒ่าแก่บ่าวดำเด้อ มาเช็กงาน <laughs> มันก็สิฮ้อนแหน่เด้อพี่น้องเราอยู่กับไฟเนาะฮ้อนหน้าฮ้อนตาจักหน่อย คำยามฮ้อนนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่สุดยอดไคแน่ยามหนาว ยามหนาว บ่ค่อยฮ้อนปานใด อบอุ่นดีอยู่ไฟ ยามฮ้อนเนี่ยโอ้ย สุดยอดไปเลยพี่น้องเอ้ย นั่งเหื่อย้อยสดๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อเชื่อมได้แต่ละอันเนาะแต่ละข้อ เราเชื่อมไวบ่ได้เนาะยามติดกันเนาะ มันสิเลอะเนาะ ก็ต้องคอยเชื่อมเด้อพี่น้องย้านข้อมันติดกันเนาะ เพราะว่ามันวางมันวางเราเลื่อยกัน มาเกาะกันมันสิใกล้กันเนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่ระวังมันสิติดกันเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ่าวดำบ่มีคลิปลงก็เลยมาถ่ายงาน ประจำของบ่าวดำมาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้บ่าวดำนะพี่น้องเอ้ย
ไปมาวะ เห็นไหมเธอ
ขอเชื่อมไปเลยพี่น้อง มันก็บ่ได้ง่ายนะพี่น้องเพื่อสิแล้วเส้นหนึ่งก็ เพราะมันเชื่อมยากเนาะพี่น้อง
บ้า
ลวดมันใหญ่นำเนี่ย ต้องเผาให้มันแดงบ่แดงก็เชื่อมบ่ได้ต้องเผาแดงๆพี่น้องจึงเชื่อมได้
ไม่ใช่มา ว่า
อืม
มันจะตื่นได้จากตำรวจ
อ่า
ว่าก็แค่ ปล่อยมันมา
เรียบร้อยเนาะพี่น้องบ่าวดำเชื่อมแล้วไปเลย
เฮ้ย
ร้านน้อยมาพี่น้องร้านเขา
ไปใส่
มาลิ้น
เขียนมา
ร้านน้อยเขามาลิ้นนำ
เอาบ่ มากระตื่น หืม มาเลย
นี่เห็นบ่พี่น้องที่บ่าวดำเชื่อมแล้วเห็นบ่ เชื่อมหม้องคอต่อบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ตัวนี้บ่าวดำเชื่อมแล้วเนาะ มีสามเส้นสี่ห้าสี่เส้นเอาพี่น้อง
ไปเว้ย เริ่มเลย แต่คือบ่ขึ้นมา
ที่เราเชื่อมแล้ว ยังอีกเชื่อมยัง หลายอันยังบ่ได้เชื่อมนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวดำมาถ่ายงานให้เบิ่งเนาะ เป็นข้อมือเด้อพี่น้องนี่บ่าวดำใส่เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดำเด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ บ่าวดำมาถ่าย งานอันนี้ให้บ่าวดำ งานประจำของบ่าวดำให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมันเป็นข้อมือ เป็นกำไล อืม ผู้ใดมือที่บางคนก็สิแขนใหญ่เนาะสิมีเส้นสั้นเส้นยาว บางคนก็แขนน้อยนี่คือบ่าวดำนี่ แขนบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง มันสิมีหลายอันอยู่พี่น้อง บางอันก็สั้นบางอันก็ยาว แล้วแต่แขนคนเราเนาะ ใส่ไปเลย คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า